เอาล่ะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในรายการอันดับ 10 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนะครับ ไม่ได้มารีวิวเกมอะไรทั้งสิ้นนะครับ จะมาเล่นเกมให้ดูกันตั้งแต่แรกเลยนะครับ ก็สำหรับเกมที่ผมจะเล่นเกมนี้นะครับ จะเป็นเกมกระบี่มังกรหยกนั่นเองนะครับ ก็เข้าเกมมาเนี่ย ตัวเกมก็บังคับให้เราเลือกสำนักนะครับ ว่าเราต้องการจะเป็นสำนักไหนนะครับ แต่ทำไมเพลงประกอบนี่มันดังเหลือเกินนะ ถึงแม้ว่ามันจะเพราะนะ ขอลดเสียงหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค ดังไป มันแบบจะกลบเสียงพูดผมหมดนั่นเองนะครับโอเคนะครับ สำนักแรกนะครับ ก็จะเป็นธาตุไฟนั่นเองนะครับ แล้วก็อาวุธที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นมีดคู่นะครับ แล้วก็การเล่นนะครับ ก็คือโจมตีระยะใกล้ แล้วก็มีการติด critical ด้วยนะครับ การบังคับนี่ก็ 5 ดาวเลยนะครับ แต่มันมีตั้ง 12 สำนักอะครับ ผมไม่น่าจะมานั่งอธิบายจนหมดนะครับ จะอธิบายเฉพาะว่าแต่ละสำนักเนี่ยใช้ธาตุอะไรนะครับ แล้วก็จะใช้อาวุธอะไรนะครับ แล้วก็การโจมตีเนี่ยโจมตีระยะใกล้หรือระยะไกลนะครับ แล้วก็การบังคับกี่ดาวนะครับ โอเค ไปสำนักที่ 2 กันเลยนะครับ โอเค สำนักที่2นะครับ ก็จะเป็นผู้หญิงสาวสวยนะครับ ก็จะใช้เป็นธาตุน้ำนะครับ อาวุธจะเป็นกระบี่นะครับ การโจมตีจะเป็นระยะไกลนะครับ แล้วก็จะรักษาด้วยนะ รู้สึกว่าสายนี้จะออกแนว support นั่นเองนะครับ การบังคับนะครับ ก็ระดับ 2 ดาวนั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปสำนักที่ 3 กันเลยนะครับ สำนักนี้นะครับจะถือกระบองคู่นะครับ ผมก็ธาตุจะเป็นธาตุทองนะครับ อาวุธก็จะเป็นค้อนคู่นั่นเองนะครับ แล้วก็ถนัดการโจมตีระยะใกล้นะครับ แล้วก็ damage ด้วยแล้วก็ระดับการบังคับนะครับอยู่ที่ 3 ดาวนั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปสำนักที่ 3 กันเลยนะครับ เอ้ย สำนักที่ 4 ดิ โอเค สำนักนี้นะครับจะเป็นธาตุดินนะครับ อาวุธที่ใช้จะเป็นกระบี่นะครับ แล้วก็การโจมตีจะเป็นระยะไกลแล้วก็สมดุลนะครับ ส่วนการบังคับนะครับก็ระดับ 2 ดาวนั่นเองนะครับ ไปสำนักที่ 5 กันเลยแล้วกันนะครับ สำนักที่ 5 นะครับจะเป็นสาวน้อยโลลินะครับ ถือธนูนั่นเองนะ ก็จะเป็นธาตุไฟนะครับ แล้วก็อาวุธที่ใช้นะครับจะเป็นศรธนูนะครับผม แล้วก็การโจมตีนะครับจะเป็นระยะไกล แล้วก็ damage ส่วนการบังคับนะครับจะเป็นระดับ 2 ดาวนั่นเองนะครับผม ต่อไปสำนักต่อไปกันเลย สำนักนี้นะครับก็จะใช้อาวุธเป็นหอกนะครับ ก็ทำไมผมถึงรู้นะครับ เพราะว่ามันมีวิดีโอเปิดตัวให้ดูไงครับ โอเคไม่ใช่นะครับ ก็สำนักนี้นะครับจะเป็นธาตุไม้นะครับ อาวุธจะเป็นทวนนะครับ แล้วก็จะเป็นการโจมตีระยะใกล้นะครับ บวกกับควบคุมนะครับ ส่วนการบังคับนะครับ ก็ระดับ 4 ดาวนั่นเองนะครับ ไปสำนักต่อไปกันเลยนะครับ ก็สำนักนี้มาแบบหัวโล้นกันเลยนะครับผม ก็สำนักนี้นะครับจะเป็นธาตุทองนะครับ อาวุธที่ใช้นะครับจะเป็นไม้เท้านะครับ การโจมตีนะครับจะเป็นการตีใกล้แล้วสะท้อนนะครับ การบังคับอยู่ที่ 4 ดาวนะครับ สายนี้น่าจะออกแนวแทงๆหน่อยนะครับ โอเค ไปสำนักต่อไปกันเลยนะครับ สำนักนี้นะครับจะเป็นสาวน้อยแล้วก็มีหมีแพนด้าด้วยนะครับ <laughs> แปลกดีเนาะมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ สำนักนี้นะครับจะเป็นธาตุน้ำนะครับ อาวุธที่ใช้จะเป็นล่มนะครับ อาวุธที่ใช้จะเป็นล่ม จะขว้างล่มไปใส่พวก monster หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเค การโจมตีนะครับจะเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับ บวกกับการอัญเชิญภูตนะครับ สายนี้น่าจะเป็นเหมือนสายแนว sup อะครับ เสกพวก monster ออกมาช่วยสู้แทนเรานะครับ ส่วนเราก็ปาล่มไปนั่นเองนะ ส่วนการบังคับนะครับก็จะเป็น 3 ดาวเลยนะครับ โอเค สำนักต่อไปนะครับ สำนักนี้เท่ดีนะครับผม ก็สำนักนี้นะครับจะเป็นสำนักที่ใช้ธาตุไม้นะครับการโจมตีต่อเนื่องนะครับถนัดการโจมตีระยะไกลนะครับวางกับดักแล้วก็ critical นั่นเองนะครับการบังคับอยู่ที่ระดับ5ดาวเลยนะครับก็น่าจะเป็นสายแนวนักฆ่าครับต่อไปนะครับผมก็จะเป็นสาวน้อยหรือว่าผู้ชายวะ น่าจะเป็นสาวนะครับธาตุดินนะครับอาวุธกระบี่นะครับถนัดการโจมตีระยะใกล้นะครับแล้วก็หลบหลีกน่าจะเป็นสายแนวคล่องแคล่วอะครับโอเคต่อไปการบังคับนะครับระดับ3ดาวนั่นเองนะ โอเคสายต่อไปนะครับจะเป็นธาตุไฟนะครับเท่จังเลยตัวนี้น่าจะเป็นแนวต่อยหรือเปล่านะโอเคจะเป็นธาตุไฟนะครับอาวุธที่ใช้จะเป็นไม้เท้านะครับถนัดการต่อสู้ระยะประชิดเลยนะครับอันนี้คือต้องเข้าถึงตัวนะครับแล้วก็จะติดคีนะครับเวลาโจมตีนะครับแล้วก็จะมีการหลบหลีกที่สูงนะครับน่าจะเป็นสายที่คล่องแคล่วน่าดูเลยนะครับถ้าใครเล่นเป็นน่าจะเซียนพอสมควรนะครับแล้วก็การบังคับนะครับระดับ4ดาวนะครับโอเคต่อไปไปดูสายสุดท้ายนะครับหรือว่าสำนักสุดท้ายนั่นเองนะครับก็จะเป็นสาวน้อยโลลินะครับแล้วก็ธาตุไม้นะครับอาวุธที่ใช้น่าจะเป็นขุยนะครับขุยนี่สงสัยเป่าให้ศัตรูหนวกหูหรือเปล่านะโอเคถนัดการต่อสู้ระยะไกลนะครับแล้วก็อันเทิร์นนะครับผมแล้วก็ความเสียหายแบบพิษอ๋อรู้สึกว่าจะเป็นตัวใช้พิษนั่นเองนะ ส่วนสำนักที่ผมจะเล่นนะครับผมจะเล่นเป็นสำนักคุณหลงนะครับสำนักนี้นั่นเองนะเพราะว่าผมชอบตัวละครตัวนี้นะครับซึ่งน่าจะเป็นผู้หญิงแหละหรือไม่ก็ผู้ชายแต่ดูๆแล้วน่าจะเป็นผู้หญิงนะครับอาจจะมีวิดีโอการเปิดเรื่องด้วยนะครับเราลองเข้าไปดูสักนิดดีกว่า อ้าวอันนี้มันฉากตอนที่เราเข้าเกมมาให้เห็นนี่หว่า อ๋อครับก็ให้ดูวิดีโอสวยๆกันไปนะครับ โอเคดูต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ โอเคดูกันต่อไปนะครับเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าตัวละครของเราเนี่ยจะเก็บหมดหรือเปล่า <laughs> ก็ตัดมาเหมือนเดิมนะครับนึกว่าจะมีอะไรให้ดูต่อนะครับโอเคผมจะเลือกสายนี้นะครับจากนั้นเข้าเกมไปเลยดีกว่านะครับแล้วผมก็ลืมบอกไปด้วยนะครับตอนเข้าเกมเนี่ยมันจะมีเหมือนกับการอัปเดตนะครับจะเป็น patch ใหม่นะรู้สึกว่าตอนแรกเกมนี้จะมีแค่8สำนักนะครับแล้วก็อัปเดตสำนักใหม่มาอีก4สำนักนั่นเองนะครับ ซึ่งสำนักที่อัปเดตใหม่มาก็จะเป็นสำนักคุณหลงที่ผมเล่นนะครับแล้วก็เบญจพิษนะครับแล้วก็กระยาจกนะครับแล้วก็ถังหมินนั่นเองนะครับก็จะเป็น4สำนักที่เข้ามาใหม่ซึ่งผมจะมาเลือกเล่นสำนักคุณหลงให้ดูกันนะครับส่วนอีก3สำนักถ้าใครอยากลองเล่นก็เลือกได้นะครับ แต่ถ้าใครจะเล่นสำนักตามผมก็ได้นะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยเล่นเกมแนวนี้เหมือนกันไม่เคยเล่นแนวนี้ที่ไหนไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับแต่เกมแนวนี้ก็เคยเล่นมาหลายเกมแล้วนะครับ ก็เกมนี้น่าจะออกเป็นเกมแนวเก็บเวลนั่นเองนะครับ ตัวละครของเรารู้สึกว่าจะเป็นธาตุน้ำนะครับก็การโจมตีก็จะออกแนวน้ำอ่ะ <laughs> ออกแนวน้ำที่ไหนออกแนวฟ้าๆนั่นเองนะครับ ตอนนี้เกมก็น่าจะเริ่มสอนเรานะครับว่าการเล่นการเดินการบังคับการกด skill อะไรต่างๆเป็นไงนั่นเองนะดู ulti กันดีกว่านะครับก็จะเป็นเหมือนฟ้าผ่าลงมาเลยนะครับ เอ้ยรู้สึกว่าเราเป็นสายน้ำจริงหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่สายพายุเหรอ <laughs> ช่างมันครับเราไม่สนใจสายมากอยู่แล้วนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่สนใจเลยนะครับเพราะแต่ละสายในเกมนี่เนี่ยมันแพ้ทางกันได้นะครับ โอเคข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ โอเค go นะครับไปกันเลยนะน่าจะเจอบอสของด่านนี้กันแล้วนะครับถึงมีฉาก cutscene แบบนี้เนี่ย โอเคตัวละครของเราก็กระโดดขึ้นไปแล้วนะครับ เท่จังเลยเนาะ <laughs> โคตรเท่เลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าเราจะได้ตัวละครนี้เป็นหน้าตาแบบนี้เลยหรือเปล่านะครับเพราะว่าบางเกมเนี่ยเปิดตัวให้เราเล่นแบบเท่ๆนะครับพอเข้าเกมไปเริ่มเลเวล1เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่แบบไม่มีอาวุธอะไรเลยนะครับเป็นตัวละครกากๆนั่นเองนะ ขอให้เกมนี้อย่าเป็นแบบนั้นเลยนะครับแต่ถ้าเป็นแบบนั้นเราก็จะได้สนุกกับการเก็บเวลด้วยไง <laughs> โอเคไปต่อกันเลยนะครับ โอเคกด ulti ใส่มันเลยครับ ทุก skill ที่เราใช้นะครับจะมีเวลา cooldown นะครับให้ดูเวลา cooldown ไว้ด้วยนะครับ อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับ อ้าวไอ้นั้นไปไหนอ่ะโอ้โหแล้วดูมันฟันมาครับ ขาดเลยนะ skill แรงมากครับน่าจะเป็น ulti ของเขานะครับ นี่ทำให้หัวอะไรก็ไม่รู้นะน่าจะเป็นสัตว์ในเทพนิยายนะครับ อ้าวเราร่วงเลยครับผมเราจะไปไหนเนี่ย โดนหินทับไหมโอเคเราไม่โดนหินหล่นทับด้วยนะครับ เรียบร้อยครับเราตื่นมาแล้วนะครับ เราก็ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เราลืมตาไหมโอเคลืมตาแล้วนะครับเหมือนจะเป็นหญิงสาวนะครับผมหญิงสาวเทพธิดาหรือเปล่าทำไมสวยขนาดนี้ <laughs> โอเคงั้นเราข้ามไปดูหน้าโอ้ยเขาให้เราใส่ชื่อตัวละครนะครับ ชื่อว่าอะไรดี ชื่อว่า เดี๋ยว ชื่อว่าอะไรดีวะนี่ครับแอนนาดีกว่าครับผมอ้าวใครมาโอเคลูน่าครับ เอ้ยชื่ออะไรมาโอเคเราตั้งเองเลยดีกว่าครับในเมื่อชื่อมันจะซ้ำแบบนี้นะครับใส่มั่วๆนะครับผมแล้วค่อยไปเปลี่ยนเอาที่หลังนะโอเคเพื่อที่จะให้ไม่ซ้ำนั่นเองนะครับและแต่ชื่อมั่วๆแบบนี้ก็เท่ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเวลาใครจะมาอ่านชื่อเราก็จะอ่านไม่ออกนั่นเองนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันเกี่ยวเมื่อเนี่ยกับการอ่านไม่ออกนะครับโอเคตัวเกมก็จะเริ่มเข้ามาในการสอนเราอย่างจริงจังแล้วนะครับก็จะมีสาวน้อยคนนี้นะครับน่าจะเป็นคนที่ฝึกสอนเรานั่นเองนะ เอ้ยทำไมคนเยอะจังเลยเนี่ยได้ข่าวว่าเกมเพิ่งเปิดใหม่ด้วยนะครับแต่คนเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ทั้งเท่าที่สังเกตเนี่ยที่มายืนนี่น่าจะเป็น player หมดเลยนะครับเพราะว่าดูจากชื่อเนี่ยชื่ออีปลวกแล้วก็ชื่อไม่รู้อะไรชื่ออะไรดีเนี่ยโอ้โหชื่อแต่ละคนนี่เท่ทั้งนั้นนะครับ เราไม่น่าตั้งชื่อมั่วมาเลยนะครับลุงนี้น่าจะตั้งชื่อดีๆดีกว่านะ โอเคเราก็รับ quest นะครับตอนนี้ตัวเกมน่าจะสอนให้เรารับ quest แล้วก็น่าจะได้เลเวลได้ของนั่นเองนะครับนี่ครับตัวร่มที่ผมอธิบายไปนะก็จะถือร่มแบบนี้นี่เองนะ น่าจะเอาร่มไปฟาดเขาแหละครับหรือไม่ก็ปาร่มใส่เขานะ <laughs> น่าจะประมาณนั่นแหละ โอเคมาเจอคนนี้นะครับคนนี้ก็น่าจะ ให้ quest เราเสร็จก็ได้ XP มาด้วยนะครับ ก็พลังโจมตีของเรานะครับอยู่ที่10นะครับก็ตอนเลเวล1นั่นเองนะ โอเคเราก็วิ่งไปรับ quest แต่ผมชอบเสียงตัวละครผู้หญิงที่มาสอนเราตอนเล่นนะครับรู้สึกว่าเสียงน่ารักดีนะโอเคนะครับพอเราใส่อาวุธไปพลังโจมตีก็เด้งไปที่72เลยนะครับ เราก็ฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บแล้วนะครับโอเคก็จะมีขา cutscene บ่อยๆอยู่นะแต่ก็ cutscene เร็วอยู่นะครับไม่ได้โหลดนานเป็นชั่วโมงนะครับ โอเคเข้ามาก็จะสอนเราให้เล่นโดยการจัดการพวก monster นั่นเองนะครับ โอเคครับเราข้ามไปก่อนแล้วกันนะผมไม่อยากรู้เนื้อเรื่องตอนสอนสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมเล่นเกมแนวๆนี้มาค่อนข้างจะเยอะก็เลยพอเล่นเป็นมั่งแล้วนะครับส่วนใครที่เล่นไม่เป็นก็ดูผมเล่นไปก็น่าจะพอเล่นได้เลยนะครับ หรือไม่ถ้าเล่นไม่ได้เกมก็สอนอยู่นี่นะครับคือเราสามารถออกจากการสอนได้ด้วยนะครับโดยการกดออกนะแต่ผมไม่ขอกดแล้วกันนะครับอยากรู้ว่าตัวเกมนี้จะมีอะไรใหม่ๆมั่งนะครับ โอเคไปกันต่อเลยนะครับ ก็มันจะมีลูกศรชี้เราโกครับตามไปนั่นเองนะน่าจะทุกคนที่เล่นเกมนี้น่าจะไม่หลงกันนะ โอเคนะครับตัวเราก็ตีแรงอยู่นะครับผมแต่ตัวเราไม่ได้มี critical นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าลองสังเกตนะครับแต่ละตัวก็จะมีการบอกอยู่นะครับว่าโจมตีระยะใกล้ระยะไกลแล้วก็มี cri หรือเปล่านะครับ ก็ผมอธิบายไปแล้วตอนเริ่มคลิปนะจะไม่อธิบายซ้ำแล้วกัน โอเคเรามาดำเนินเนื้อเรื่องกันต่อเลยนะครับว่าเรามาจากการพวกทหารพวกนี้เพื่อทำอะไรนะครับ รู้สึกว่า cutscene อีกแล้วน่าจะเป็นบอสของด่านนี้แล้วนะครับ บอสของด่านนี้ที่เราตัดหัวไปหรือเปล่าที่นั้นตัดหัวไปนะครับ ต่อสู้พูดนะครับเขารู้สึกว่าเขาแปลใช้ไทยแต่ละชื่อนี่ค่อนข้างตลกนะครับ เอ้ยเราตีแรงมากเลยนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่มีคีแต่เมื่อกี้รู้สึกว่าจะติดคีด้วยนะครับเป็น184เลยนะโอเคเราก็ได้ EXP มาตั้งเยอะเลยนะครับเมื่อกี้นะแล้วก็ได้เวลขึ้นเป็นเวล2แล้วด้วยนะครับ เอ้ยมีม้าด้วยนะครับโอ้โหรู้สึกว่าเล่นไปเรื่อยเราก็น่าจะขี่ม้าได้ด้วยนะครับ เกมนี้เริ่มน่าสนใจแล้วนะครับ ถ้าเราได้ม้ามาขี่นี่น่าจะเป็นอะไรที่เท่น่าดูเลยนะครับ โอเคไปทำ quest กันต่อเลยแล้วกันนะครับ ก็การทำ quest ของเกมนี้ก็ง่ายดีนะครับคือเรากดแค่ตรง quest เนี่ยครับตัวเกมก็จะเดินไปทำให้เราเองอัตโนมัติแล้วนะครับ นั่นใครนอนอยู่อะ <laughs> ใครนอนอยู่เนี่ยมาอู้งานมานอนได้ไงนะครับไม่ลุกมาต้อนรับเราหน่อยเหรอเราอุตส่าห์เดินมาหานะครับ แล้วก็ตรงฉากแบบคัด reload เนี่ยหรือว่าฉากโหลดเนี่ยมันก็จะมีแบบการวาดตัวละครแต่ละสายเป็นแบบตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักให้เราเห็นด้วยนะครับ แล้วเวลาเราคุยกับพวกตัวละครที่มาบอก quest เราก็จะพูดกันเป็นภาษาไทยด้วยนะครับซึ่งตัวละครผู้หญิงผมฟ้านี่เสียงน่ารักมากเลยนะอยากรู้จริงๆนะครับว่าใครเป็นคนพากย์เสียงนี้นะ <laughs> ค่อนข้างน่ารักพอสมควรนะครับสำหรับเสียงเขาเนี่ยโอเคเราก็ข้ามไปก่อนเลยนะครับเพราะว่าเราพอจะเป็นแล้วนะว่าเราควรจะทำยังไงนะครับนั่นก็คือหลักๆก็คือการที่เรานะครับจะต้องกดรับ quest วนไปวนมานั่นเองนะครับซึ่งฟังดูเหมือนจะน่าเบื่อนะครับแต่มันไม่น่าเบื่อเลยนะครับ ว่ามันจะทำให้เราได้เล่นไปเรื่อยนะครับแต่เดี๋ยวนะทำไมเลือดตัวละครเราลดมาเหลือครึ่งหลอดเนี่ย อ๋อแต่ถ้าเราไม่ได้สู้เลือดมันก็จะ reload มาเต็มเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ตอนนี้เขาก็น่าจะสอนให้เรามาเก็บพวกดอกไม้อะไรต่างๆนั่นแหละครับ แล้วก็ทำตาม quest เข้าไปนะครับก็จะได้เรียนรู้ด้วยนะครับว่าเขาต้องการให้เราทำอะไรกันแน่นะ ก็ตอนเริ่มเกมก็น่าจะทุกคนก็น่าจะต้องเล่นแบบผมแหละครับเพราะว่า จะได้รู้ด้วยไงว่าเกมมันเป็นยังไงนะครับ นี่ครับตรงฉาก cutscene ก็จะได้เห็นธาตุเป็นงูไม่ยะงูธาตุไฟแล้วก็ธาตุไม้นะ โอเคเราไปกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาสู้กับพวกผีเสื้อนั่นเองนะครับ โอเคเมื่อกี้เราก็ปล่อยพายุลมไปนะครับ โอเคไปต่อเลย เอ้ยเราเป็นตัวละครผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยเอาเป็นว่าเราเป็นผู้หญิงแล้วกันนะ เราก็เดินนำหน้าตัวละครผู้หญิงของเราเลยแล้วกันนะครับ เดินนำหน้าครูฝึกสอนนั่นเองนะครับผมโอเคตรงนี้จะเป็นการแนะนำให้เราหลบหลีก skill นะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าไปรับเต็มๆรู้สึกว่าจะเจอ stun นะครับ นี่ครับตรงหลบหลีกก็จะเป็นรูปเล็กๆอย่างนี้คือเราสามารถกระโดดได้อย่างนี้นะครับแต่ก็จะมี cooldown เหมือนกันนะครับเราไม่สามารถกระโดดได้รัวๆนั่นเองนะซึ่งถ้ากระโดดได้รัวๆโดยที่ไม่โดน skill พวกศัตรูก็จะน่าเบื่อเกินไปนะครับนี่ครับเขาก็จะสอนเราให้หลบนะครับก็ดีนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากจะข้ามนะครับก็แนะนำให้เล่นโหมดฝึกสอนไปเรื่อยจนเสร็จเลยแล้วกันนะครับ โอเคไปต่อเลยนะครับ เรียบร้อยครับ เรามาทำอะไรเฮ้ยรู้สึกว่าเจ้าพิษเจ้านี่มันจะจับสาวคนหนึ่งเอาไว้ครับเราต้องมาช่วยหรือเปล่านะ โอเคตีไปครับ ตีไปตีรัวๆผมเราจะไม่หนีอยู่แล้วนะครับตราบใดที่ยังมีผู้หญิงให้เราช่วยนั่นเอง โอเคเรียบร้อยนะครับ อ้าวเดี๋ยวเราไม่ได้มาเมื่อช่วยผู้หญิงคนนั้นหรอกเหรอสรุปคือเรามาเก็บหญ้าสีเงิน <laughs> ไม่เป็นไรครับภารกิจไหนที่เราทำได้เราก็ทำนะครับขอให้ได้เลเวลก็พอนะโอเคถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ช่วยผู้หญิงคนนั้นนะ โอเคกลับมาแล้วนะครับแล้วก็มาทำ quest กันต่อเลยนะครับ ต้องลำบากเจ้าแล้วล่ะโอเคลำบากอะไรเราก็ทำหมดครับเพื่อ EXP แล้วก็เลเวลนะครับแล้วก็จะได้อุปกรณ์มาด้วยนั่นเองนะครับ โอเคตรงนี้นะครับจะเป็นการอัพเลเวล skill นะครับแล้วเขาก็มีแต้ม skill อยู่นะครับเป็น20 แต้มเลยนะครับเต็ม 23 นั่นเองนะ พอเราอัพนะครับมันก็จะเพิ่มอันนี้ให้เราด้วยนะครับเป็นพลังโจมตีของตัวละครเรานะครับ อ๋อเราต้องถึงเวล 5 ถึงจะอัพได้อีกนะครับไม่ได้อัพได้เลยนะโอเคงั้นรีบไปฟาร์มเวลของเรากันดีกว่านะครับ เอ้ยเรามาเจอคนนี้นะครับเราจะรับ quest กับโลลิคนนี้นั่นเองนะครับข้ามไปเลยนะครับเราต้องการเวลที่เร็วนั่นเองนะครับเราจะได้รีบเลเวล5นะครับจะได้อัพ skill ได้นั่นเองนะครับ อ๋อนี่ครับรู้สึกว่าตัวเรานะครับจะเป็นการปล่อยพายุนะครับทำให้ฝ่ายศัตรูเนี่ย stun นั่นเองนะครับ โอเคเรามาที่เมืองนี้นะครับเมืองสวยงามมากเลยนะ ว่าแต่เขาให้เรามาทำอะไรที่เมืองนี้หว่าเพราะว่าเราดันข้าม quest ที่เขาพูดอธิบายเราแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเราจะทำนะครับเท่าที่ทำได้แล้วกันแต่กราฟิกในเกมนี้นะครับจะไม่เน้นไปทางแบบกราฟิกแบบสวยงามแบบภาพแบบอลังการนะครับแต่เขาจะเน้นไปแบบกราฟิกแนวการ์ตูนดูน่ารักดีครับแล้วก็ไม่ค่อยหนักเครื่องนะเล่นลื่นมากเลยนะครับเนี่ย ก็ถือว่าดีนะครับเป็นเกมที่ทำออกแบบมาได้ดีนะครับสำหรับใครที่แบบมือถือไม่แรงก็เล่นได้ดีเลยนะครับ ซึ่งบางเกมก็จะเน้นแบบกราฟิกสวยๆไงก็แล้วแต่คนชอบอะครับส่วนผมก็ยังไงก็ได้อยู่แล้วนะ โอเคเรามาสนใจเกมกันต่อดีกว่านะครับว่าเขาจะให้เราทำอะไรนะ โอเคนี่คือสงครามอ๋อรู้สึกว่าจะเป็นสงครามระหว่างสำนักนะครับ โอเคเราเข้าร่วมสงครามแล้วก็ไปกันเลยนะครับ 3 2 1 นะครับตอนนี้พลังต่อสู้ของเราก็เป็นหมื่นแล้วนะครับ ก็จะมีสำนักอยู่2ฝั่งให้เข้ามาตีกันนั่นเองนะตอนนี้อันดับของเราอยู่ที่อันดับ3นะครับคะแนนส่วนตัวอยู่ที่0ต้องเข้าไปเล่นก่อนแล้วกันนะ โอเคตีไปครับผมตีกระโดดหลบด้วยโอเคเว้ยเราโดนพายุใครเนี่ย เรียบร้อยครับเสร็จเราไปนะครับก็จะมีสำนักเหมือนจะเป็น AI หรือเปล่านะน่าจะไม่ใช่ผู้เล่นหรอกเพราะว่าเขาน่าจะสอนเราระหว่างศึกสำนักเล่นยังไงมากกว่านะครับ กระโดดหลบ skill ไปอุ้ยเดี๋ยวเราเข้ามากลางดงทำไมเนี่ย โอเคปล่อยพายุไปนะครับ โอ้ยหลบหลบไม่งั้นโดนเต็มๆมีสิทธิ์ตายได้นะครับ โอเคแต่ตัวละครเราบางนะครับอย่างที่เขาบอกเลยว่าตัวละครเราบางนะ แต่ไม่เป็นไรครับสายบาง damage ก็ต้องมีอยู่แล้วโอเคหลบมาได้ครับหลบพายุน้ำนั้นมาได้นะครับนี่เจอพายุเราไปหน่อยเป็นไง โอ้ยโดดหลบโอเคเกือบตกอยู่ในวงเวียนนั้นน่าจะตายนะครับผม เรียบร้อยนะครับเราขึ้นมาเป็นอันดับ1แล้วนะครับถ้าใครสังเกตดูมุมซ้ายนะมันจะมีบอกอันดับแล้วก็คะแนนของเราด้วยนั่นเองนะครับ โอเคตายโอเคตายแล้วก็เริ่มใหม่นะครับเกิดใหม่นั่นเองนะ ไปต่อเลยครับแต่แบบนี้ก็มันดีนะครับมาวอกันอยู่แบบนี้นะครับตีกันอย่างเดียวนะตายแล้วเกิดมาตีกันต่อนั่นเองนะครับโอ้โหนี่มันดงชัดๆโอเคผ่าไปนะครับเข้ามาเหอะ11แล้วก็จะสู้นะครับผมเพราะว่าพวกนี้น่าจะเป็นแค่ AI นะครับถ้าเป็น player ด้วยกันเนี่ยผมอาจจะสกอร์อยู่ท้ายๆไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ โอเคตีไปครับผมตี skill อะไรไม่รู้ครับมั่วไปหมดครับแต่กราฟิกอลังการมากเลยครับ skill แต่ละ skill เนี่ยเราก็ตายอีกแล้วนะครับ <laughs> เกิดมาเพื่อตายนั่นเองนะครับผมโอเคไปต่อนะครับเราจะไม่หยุดจนกว่าเราจะชนะการประลองครั้งนี้นะครับอ๋อด้านบนนะครับก็จะมีการบอกสกอร์รวมของแต่ละทีมด้วยนั่นเองนะครับ ย่าโอเคปล่อย skill ต่อปล่อยไปไม่รู้อะไรครับตีอย่างเดียวครับตีไม่สนนะว่าอะไรเป็นอะไรทั้งนั้นนะ โอเคพุ่งผ่านนะผมตอนนี้เราก็เป็นอันดับที่1นะครับ แต่เพื่อนเราวิ่งกลับฐานรู้สึกว่ากลับฐานน่าจะเพิ่มเลือดให้เราด้วยมั้งแต่ผมไม่กลับอยู่แล้วครับตราบใดที่ยังมีพวกศัตรูอยู่ตรงหน้านะ โอ้ยโดนอะไรต่ออะไรมั้งเนี่ยโอ้ยโดนเสียบโดนเสียบโดนเสียบโอ้ยตายตายโอ้ยถอยมาหาเพื่อนก่อนโอ้ยเจ็บหนักครับผมเจ็บมากครับตอนนี้นะ ตายแล้วครับ <laughs> โอ้ยตัวเราบางมากนะครับถ้าใครจะเล่นสายเหมือนผมนี่อย่าเข้าไปกลางดงนะครับ เอาใหม่ครับ ปล่อยพายุไปไหนเนี่ยนี่มันฝั่งเรานี่หว่าเขาดันมาบ้านจะแตกแล้วเอาหน่อยเพื่อน โอเคตีมันครับเฮ้ยเดี๋ยวเราพูดว่าเพื่อนที่ไหนมันคือ AI นี่หว่า โดนลบ skill อย่างเท่หน่อยครับ โอ้ยไอ้นี่เข้ามากลางดงเข้ามาสดเกินไปแล้ว มันวิ่งเข้าฐานเราอย่างเดียวเลยครับพวก AI ฝั่งตรงข้ามเนี่ย งั้นเราก็ต้องวิ่งเข้าฐานมันมั่งแล้ว โอ้ยเจ็บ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  นี่แน่มันไม่สนใจเราด้วยนะครับแล้วมีการขังเราด้วยนะเหยียดหยามกันเกินไปแล้วนะครับที่ไม่สนใจเรานะ โอ้ยเจ็บผมไม่สนใจพวกมันเหมือนกันดีค่ะผมรีบไปจบเกมนี้ดีกว่านะครับโอ้ยเจ็บหนักโอ้ยเจ็บหนัก โอ้ยโดดหนีก่อนครับไม่ไหวนะเดี๋ยวตายเอานะ ตีตีตีโอ้โหด้วยนี้มันหมุนมานะครับแทบจะตายเลยนะครับอ้าวอ๋อมันไม่ได้เกี่ยวกับการตีฐานนะครับแต่เป็นการจับเวลานะครับว่าจะจบตอนไหนนั่นเองนะครับแล้วก็สำนักคุณหลงของเรานะครับก็มาเป็นอันดับ1จากพวก AI ทั้งหลายนั่นเองนะครับ โอเคก็จบการประลองของกิลไปแล้วนะครับ ก็การเล่นของเกมก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับน่าจะไม่สอนอะไรมากมายแล้วเนาะเพราะว่ามันก็สอนกันให้เราได้เห็นอยู่แล้วนะครับว่าตัวเกมเล่นยังไงนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกม RPG คือถ้าจะให้เล่นจริงๆนะครับผมว่าผมอัดได้เป็นชั่วโมงเลยแหละเพราะว่าเกมแนวนี้เนี่ยผมเล่นมาหลายเกมแล้วครับเกม RPG เป็นเกมที่ถ้าได้ลองเล่นแล้วเนี่ยคุณจะเล่นได้ทั้งวันเลยนะอันนี้จริงๆนะครับไม่ได้โม้นะครับ ก็เป็นการเก็บเวลแล้วก็หาของมาใส่ตัวละครของเรานั่นเองนะครับก็จะมีระบบทีมด้วยนะครับสร้างทีมในการคุยกันนั่นเองนะครับ นี่อะไรวะเป็นรางวัลในการเข้าเกมก็จะได้ของนะครับรู้สึกว่าเกมเพิ่งอัปเดตใหม่นะครับก็รีบเข้ามาเล่นกันแล้วกันนะครับเพราะว่าเขาจะได้แจกของเราเยอะๆไง ก็ตัวเกมก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับน่าจะเป็นการรับ quest แล้วก็ทำ quest ต่างๆนั่นเองนะครับก็คลิปนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำประมาณนี้แหละครับผมก็อาจจะแนะนำไม่ละเอียดมากเท่าไหร่นะครับก็อยากให้หลายๆคนลองเล่นเองมากกว่านะครับเพราะว่าถ้าได้ลองเล่นเองแล้วเนี่ยมันจะรู้ว่าไงอ่ะจะเรียนรู้การเล่นเกมได้เร็วกว่าครับเร็วกว่าการมานั่งดูผมเยอะเลยนะครับแล้วก็เรื่องลิงก์โหลดเกมแล้วก็พวก ทั้ง iOS ทั้ง Android นะครับผมก็จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนั่นเองนะครับก็ตัวเกมนะครับเป็นเกมออนไลน์ RPG นะครับก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าถ้าให้อัดจริงๆเนี่ยผมอัดได้เป็นชั่วโมงนะเกมแนว RPG อะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับก็ถ้าคลิปนี้สั้นไปเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าย้ำอีกครั้งแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับก็สวัสดีครับ โอเคเจอกัน